สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะสำหรับการไลฟ์ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดนะคะ สวัสดีทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายกันหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่า พร้อมที่จะฟังแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสาระความรู้มาฝากอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้ก็มีประเด็นพูดอีกแล้วแหละ พอดีพูดถึงเรื่องการใส่หน้ากากหรือว่าแมสในเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า1ปี มันก็มีเสียงแตกออกมา บางคนบอกว่าคุณหมอให้ใส่ คุณหมอที่ไปหาให้ใส่ คุณหมอหรือว่าพยาบาลที่โรงพยาบาลบอกว่าทำไมไม่ใส่ให้ลูกโดนต่อว่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้คือก็เลยจะมาไลฟ์ในเรื่องของคำแนะนำในการ ใส่หน้ากากอนามัยให้กับลูกนี่แหละค่ะ โดยคำแนะนำนี้คือไม่ได้มาจากพี่กัลนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะที่กรมอนามัยนะคะอธิบดีกรมอนามัยเป็นคนแนะนำเลยนะคะ ช่วงแรกเราอาจจะเน้นว่า2ปี อายุน้อยกว่า2ปีเราไม่ให้ใส่เนาะ นะคะ วันนี้มีคำแนะนำล่าสุดเนี่ยที่กรมอนามัยบอกว่ายังไงนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่จะปฏิบัติยังไงเนี่ย เอาตรงๆก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของคุณพ่อคุณแม่นะพี่กัลก็มีหน้าที่เอาความรู้ที่ถูกต้องมาบอกนะคะ แล้วก็อยู่กับดุลพินิจการพิจารณาของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนกับคำพูดสมมติว่าไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอที่รักษาอยู่ให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย คือพี่จะบอกว่าให้มองถึงเรื่องนมแม่ละกัน ที่เวลาไปหาลูกเนี่ย ไปหาหมอเนี่ย คุณหมอบอกว่าให้เลิกนมแม่ได้แล้วอ่ะ ก็คือตรงเนี้ยเราต้องยอมรับว่าแต่ละคนมันก็จะเป็นไปได้เหมือนกันที่แบบความคิดเห็นอะไม่ตรงกัน แต่เรามีหน้าที่รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเราก็เลือกที่จะปฏิบัติว่าเราสะดวกแบบไหน ยังไงนะคะ มาพูดถึงเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะคะคำแนะนำนี้นะคะจาก แพทย์หญิงพรพิมลวิปุรากรอธิบดีกรมอนามัยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ในเด็กแรกเกิดจนถึง1ปีคือเมื่อเช้าที่พี่กัลลงนะคะ ไม่ควรสวมหน้ากากอนามัยให้ลูกค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าในเด็กเล็กเนี่ยระบบการหายใจยังไม่แข็งแรง ส่งผลให้เกิดเสี่ยงต่อการเกิดภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งได้นะคะ เนื่องจากเด็กเนี่ยหายใจทางจมูก ปากเนี่ยหายใจไม่เป็น เป็นหลักทางจมูกนะคะ ยังไม่มีความสามารถในการหายใจโดยการชดเชยโดยการใช้ปากช่วย เมื่อมีการขาดออกซิเจนหรือค่ะเมื่อมีการขาดอากาศหรือขาดออกซิเจน จึงมีโอกาสเกิดการสะสมของก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะส่งผลต่อระบบประสาทแล้วก็เป็นอันตรายได้ ดังนั้นถ้าฟังอย่างนี้นะคะ ในลูกที่อายุน้อยกว่า1ปี ก็ไม่แนะนำนะคะ กลุ่มเด็กที่2ก็คือกลุ่มช่วงวัย 1-2 ปีค่ะ ช่วงวัย 1-2 ปี ก็ต้องยอมรับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วยเหลือตัวเองเนี่ยต่างกันนะคะ ในเด็กวัย 1-2 ปีเนี่ยบางคนเนี่ยสามารถถอดหน้ากากได้เอง เมื่อรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกรำคาญนะคะ ก็จะถอดเองได้นะคะในเด็กบางคนที่อาจจะแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ยังถอดเองไม่ได้นะคะ สำหรับวัยนี้เนาะ คำแนะนำจากกรมอนามัยบอกว่า ถ้าจำเป็นต้องใช้ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังนะและใช้ในระยะเวลาอันสั้นที่สุดนะคะ จำเป็นต้องใช้เช่นการที่พาลูกไปอยู่ในสถานที่แออัดเมื่อมีความจำเป็นถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าเอาลูกเข้าไปในสถานที่ที่แออัด แล้วก็ใส่แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ ข้อที่3ในกลุ่มเด็กอายุ2ปีขึ้นไปก็แนะนำว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเองนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะสามารถถอดได้เมื่อรู้สึกอึดอัดนะคะ ยกเว้นในรายที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือมีความบกพร่องทางสมองคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะสำหรับในเด็กกลุ่มนี้ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มีคำถามค่ะถามว่าแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย แล้วลูกจะติดโควิดไหมคะพี่กันต้องทำยังไงดีพี่กันก็ได้เตรียมคำแนะนำมาให้แล้วนะคะข้อแรกเลยในเด็กเล็กๆเนี่ยแน่นอนในเด็กโดยเฉพาะเด็กแรกเกิด3เดือนแรกเราไม่แนะนำให้แบบพาไปอยู่ในผู้คนเยอะๆอยู่แล้วนะคะ มันเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโควิดเนาะ ทีนี้หากมีความจำเป็นเช่นพาไปหาหมอพาไปฉีดวัคซีนต้องทำยังไงคะ ก็แนะนำว่าให้ลูกอุ้มลูกค่ะอุ้มลูกแนบอกไปกับผู้อุ้มนะคะใช้ผ้าคลุมหรือว่าพลาสติกคลุมเดี๋ยวมีให้ลูกเดี๋ยวมีให้ดูนะคะหรือการวางลูกในรถเข็นแล้วมีผ้าคลุมปิด ผ้าคลุมที่เป็นพลาสติกใสนะคะหรือการใช้ผ้าคลุมให้นมปิดก็ได้นะคะแล้วก็พาลูกเวลาพาลูกไปเนี่ยช่วงที่รอคิวช่วงอะไรเงี้ยก็พยายามเว้นระยะห่าง2เมตรแล้วให้คนอื่นคุณพ่อเข้าไปฟังคิวเอาคุณแม่ก็ยืนห่างๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมงดออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยเราไม่รู้เราสัมผัสอะไรบ้างอย่าเพิ่งไปหอมแก้มลูกจับมือลูกมาดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็จะต้องระวังตัวเองอย่าเอาเชื้อไปสัมผัสกับลูกคือการสัมผัสเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเวลาไปข้างนอกผู้ใหญ่จะต้องไปจับนู่นจับนี่นึกออกไหมเด็กเขาไม่ได้จับ นะคะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จับทีนี้ผู้ใหญ่จับเราก็ต้องระวังว่าเราไปจับนู่นนี่นั่นมาแล้วเราจะเอามือไปโดนลูก ก็ต้องมีสติอยู่เสมอแหละต้องล้างมือ แอลกอฮอล์นี่แหละค่ะแอลกอฮอล์เจลนี่แหละค่ะล้างไปนะคะก่อนจะจับลูกทุกครั้ง ทุกครั้งนะคะเวลาที่ออกจากบ้านเนี่ยต้องทำแบบนี้เลยนะคะ แม่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเวลาออกไปข้างนอกคือเราต้องป้องกันตัวเองจากคนอื่นและเราต้องป้องกันตัวเราไม่ให้เอาเชื้อไปให้ลูกด้วยนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่แนะนำว่าให้ใช้ในเด็กที่อายุน้อยกว่า1ปีแล้วใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้ เห็นไหมคะก็คือของคุณพ่อในเพจพี่กันก็ลูกแฝดนะคะก็ใส่เป็นหมวกเป็นฮู้ดแล้วก็มีเหมือนเป็นเฟสชิลใสๆตัวนี้นะคะ อันนี้ของคุณกุ๊บกิ๊บนะคะของคุณกุ๊บกิ๊บที่ตอนที่พาลูกไปเที่ยวภูเก็ตเนาะก็ครอบไปทั้งตัวเลยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีผ้าคลุมที่เป็นลักษณะคลุมรถเข็น ก็คือจริงๆแล้วมันจะคล้ายกับ ก็เหมือนเลยแหละ ก็ใช่อันเดียวกันเนาะ ผ้าคลุมกันฝนรถเข็นนะคะ เวลาที่เราใช้รถเข็นแล้วมันมีผ้าคลุมกันฝนนะคะ คือแบบนี้เลยเนี่ย ให้แนะนำว่าในเด็กที่แรกเกิดถึง1ปีอ่ะ ให้ใช้แบบนี้นะคะ จับปลอดภัยมั่นใจนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้ค่ะ มีข้อควรระวังอะไรบ้างในการใส่หน้ากากอนามัยให้กับลูกนะคะ แน่นอนก็คือคำแนะนำก็บอกว่าไม่แนะนำให้ใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า2ปี แต่อย่างที่พี่กันบอก 1-2 ปี พอได้ในระยะเวลาสั้นๆเมื่อจำเป็น เราไม่ใส่หน้ากากอนามัยให้กับลูกตอนหลับ ตอนหลับห้ามเด็ดขาดนะคะ เราต้องเลือกขนาดหน้ากากอนามัยให้เหมาะสมกับหน้าเด็ก ถ้าหลวมไปมันก็จะมีช่องว่าง นึกออกไหม ทำให้เชื้อโรคเข้าไปได้ เราก็ต้องให้แบบแนบพอดีนะคะ ส่วนแบบทรงชนิดวัสดุที่ทำ อันนี้เราก็เช่นจะใช้ผ้าหรือใช้ดิสโพสอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้เลือกในแบบที่คิดว่าลูกถูกใจค่ะ ลูกชอบ ลูกพิการช่วงหนึ่งชอบแบบผ้า อีกช่วงหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นแบบดิสโพสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเล็กๆพี่ว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบผ้าเพราะว่ามันนุ่ม มันนุ่มนะคะ กรณีลูกอึดอัดเนาะเราก็บอกลูกว่าให้ถอดหน้ากากอนามัยได้เป็นระยะระยะแล้วก็กลับมาสวมนะคะ เวลาใช้เนี่ยพ่อแม่ก็ต้องคอยมองนะว่าเขาใส่แล้วก็ชับไหมพูดไปพูดมาหลุดมาอยู่ที่ปากหรือเปล่า แม้หลุดมาที่ปากหรือเปล่าก็ต้องคอยให้เขาขยับขึ้นนะคะ กรณีใส่เป็นเฟสชิลนะคะ ถ้าเฟสชิลแข็งๆพี่กันไม่แนะนำเพราะว่ามันมีโอกาสที่เกิดการบาดลูกบาดมือบาดใบหน้าคืออาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ ก็คือใส่แบบในรูปเมื่อกี้ที่พี่กันโชว์เป็นแบบนิ่มๆนิ่มๆนะคะ แล้วก็แบบหุ้มขอบหุ้มอะไรแบบเรียบร้อยแบบไม่แบบทำให้เกิดบาดแผลได้นั่นเองค่ะอ๋อหน้ากากอนามัยเนี่ยแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือให้เลือกซื้อ หน้ากากอนามัยที่ในร้านที่ได้มาตรฐานนะและหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานด้วย เดี๋ยวนี้ในตลาดคือเห็นเยอะมากพี่ก็ไม่มั่นใจว่ามันใช้ได้จริงไหมผ่านอย.ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เลือกซื้อนิดนึงนะคะ ทีนี้ ถ้าลูกไม่ยอมใส่ทำยังไงพี่การบางทีหนูลูกขวบกว่าแล้วหนูอยากพาลูกคือหนูไม่ใช่อยากพาลูกหนูพาลูกไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะจำเป็นต้องใส่เนี่ยหนูต้องทำยังไงนะคะจริงแล้วพี่กันมีคลิปที่พี่กันรวบรวมเทคนิคของคุณแม่ในกลุ่มแม่ระยองลงไป1คลิปแล้วแหละแต่ว่านี้ก็มาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะข้อแรกคือใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างพ่อแม่ใส่โอเคอันนี้จะง่ายแล้วพอเขาเห็นพ่อแม่ใส่พี่เขาใส่ เด็กๆรอบตัวใส่นะคะเพราะว่าเด็กวัยประมาณ1ขวบเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมเลียนแบบ1ขวบขึ้นไปเขาจะเลียนแบบพ่อแม่เลียนแบบพี่นะคะดังนั้นถ้าพ่อแม่ใส่ให้เห็นน่ะโอกาสที่ลูกจะใส่เขาใส่แน่นอนนะคะ2คือลองใส่กับ ของเล่นชิ้นโปรดเขาเช่นน้องหมีตัวโปรดใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเขาก็จะมีการแบบ ดึงดูดความสนใจได้นะคะเพราะว่าเหมือนมีเพื่อนใส่ด้วยนะคะ3ค่ะ อันนี้ก็คือหาหน้ากากอนามัยที่ถูกใจเด็กนะคะ มีเยอะเลยค่ะ ลายที่เขาชอบ รูปทรงที่เขาชอบนะคะ 4 ค่ะ เล่านิทานเกี่ยวกับหน้ากาก แล้วก็เรื่องของโควิดให้ลูกฟัง เพื่ออะไร เพื่อเขาจะได้รู้วิธีการแบบ ป้องกันตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ที่พี่กันเคยอ่านให้ลูกฟังนะคะ จำได้ก็คือลิงจ๋อไม่กลัวโควิด จำชื่อเรื่องไม่แน่ใจว่าแม่นหรือเปล่านะ ประมาณว่าลูกลิงอ่ะ ลูกลิงจ๋อไม่กลัวโควิดนะคะ ก็จะใส่หน้ากากล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาเรียนรู้แล้วก็ซึมซับ แล้วก็เป็นการสร้างสุขนิสัยที่ดีในการป้องกันเชื้อโควิดกับเขา เมื่อไปโรงเรียนไปเนิร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่าให้ฟังนะคะ 5 ค่ะ เมื่อลูกยอมใส่นะคะ อย่าลืมชมเชยแล้วก็ให้รางวัลนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้มีเขาทำดีนะคะ ก็ชื่นใจเขาก็ครั้งต่อไปเขาก็จะสวมตลอดนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำที่นำมาฝากสำหรับคุณพ่อแม่ที่ยังไม่สบายใจ หรือว่าไปหาคุณหมอ ท่านใดแล้วคุณหมอบอกว่าเนี่ยทำไมไม่ใส่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยลูก 7-8 เดือนอันนี้ก็ลองนำไปพิจารณากันดูค่ะว่าเราจะเลือกแนวทางยังไงนะคะ แต่จะบอกว่าสถิติการติดเชื้อโควิดในเด็กอะค่ะ สาเหตุ มาจากผู้ใหญ่ในบ้านมากที่สุดนะคะ หมายความว่าลูกเขาไม่ได้ไปรับเอง แต่มาจากผู้ใหญ่ในบ้านที่เอาไปติด ให้เขา ถ้าเราจะป้องกันคือเราก็ต้องป้องกันตัวเองเนี่ยมากที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฝากติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กันแล้วก็ YouTube พี่กันต่อไปนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ใครมีปัญหาถ้าจะทัก inbox คือทัก inbox ได้ แล้วก็พิมพ์เนื้อหาที่ต้องการถามนะคะ พี่กันมี keyword ให้ใน inbox นะ ลองไปดูนะคะ เช่นเรื่องของพัฒนาการลูกผิดปกติ ก็ไปพิมพ์คำว่า สมมติว่าลูกไม่คลานอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ก็ไปพิมพ์คำว่าพัฒนาการนะคะ ใน inbox นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ